สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอยกินดนนอนทนนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆน้าๆมา ชมผม หลอมตะกั่วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามแลงนะครับที่ลุ่มแม่น้ำโขงฝั่งลาวนะครับ กับการหลอมตะกั่วไปด้วย นี่ครับบรรยากาศเย็นสบายดีครับ นี่ก็จะเริ่ม หลอมตะกั่วแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะครับ เป็นใบตองแล้วก็ ดินจีที่เป็นรูนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ ทำจ๋วย ให้เป็น รูปเหลี่ยมแล้วก็แหลมๆที่ปลายนะ ต่อลงโอ้
โอ
ครั้งนี้ผิดพลาดครับ
้ย
พี่ๆครับ ผิดพลาดเพราะว่า ใบตองมันไหม้แล้วมันก็ไหลลงไปที่พื้น ไหลลงไปเข้าไปใน ก้อนดินจีนะครับ นี่ครับ ผิดพลาดนิดนึงนะครับ ยังไงครับ มันไม่แหลมไง แล้วก็จะต้มใหม่นะครับ หลอมใหม่ หลอมใหม่แล้วก็ลองอีกครั้งนะครับ
ก็ ลองเจาะปางบานก่อน เบิ่งได้ ทั่วหัวมือแล้ว ทีละมือ ต่ำขึ้นนี่ลุ
ปลายัง
ใหญ่โพด โอ้โหปลาอย่างแห้งโพดลุมองบอย
แม่นบ่
ได้สามตัว ตัวน้อย ตัวใหญ่มันลุ บ่อยู่เฉย
นี่ครับ แล้วก็หลอมใหม่ แล้วก็ปรับแปลง จวยตัวนี้ใหม่ แล้วก็จะหลอมอีกทีนะครับ พี่ๆนาๆครับ นี่ก็เป็นการหลอมครั้งที่สองนะครับ นี่เลยรูปออกมาก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้ครับ
พิมพ์ไม่สวยเท่าไหร่ครับ
นี่ไงครับ นี่
นี่ไง
พอใช้งานได้ครับ ก็อาจจะติดนิดนึงครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทาน้ำมันเข้าไป ก็ต้อง หลอมเหลาไม้ ให้มันเล็กกว่า แล้วก็ดึงออกมาได้ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ วิธีการหลอมตะกั่ว ทำเองง่ายๆ ไม่ยุ่งยากครับนี่ครับ พอได้ครับ ส่วนตัวนี้ก็ทำอีกวิธีหนึ่งครับ ถอกลงพื้นดินนะครับ เราก็ดัดแปลงพื้นดินให้มันเป็นจ่วยเป็น ปลายแหลมๆซีลงนะครับ แล้วเราก็ถอก ตะกั่วที่เราหลอมไว้ให้มัน ร้อนๆแล้วเราก็ ถอกลงไปเลยครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้จะได้ ได้ผลกว่าที่เรา เอาใบตองมาทำนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ